มาตั้งหลายอย่างแล้ว
น้าดำสวัสดีครับ
หวัดดีไอ้น้อง
ผมอยากดูหอยเนี่ยมันเป็นยังไง
หอยขาเลย
รบกวนได้ไหมครับ ถ้ารบกวนก็ไม่เป็นไรครับนะ
ไม่เอ้ยดูได้ดูได้
ไหนไหนเปิดดูได้ไหม อุ้ย
เป็นไง
มันติดมากับข้าตั้งแต่
ผมขอบันทึกอะไรหน่อยได้ไหมนะ
เด็กแล้ว ฮะ
ผมขอบันทึกอะไรหน่อยได้ไหม
ได้ ข้าให้เจ้าดูได้
เนี่ยนะ
เออเมื่อเช้าก็ให้โอดูไปแล้ว
อ๋อนี่ติดอยู่ใน นี่ติดอยู่กลางอกเลยเหรอนะ สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะครับ ก็วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูความแปลกความประหลาดในป่าแห่งนี้นะครับ เนื่องจากว่า ทุกคนก็ดูเรื่องเครียดๆกันมาเยอะละ อยากให้ทุกคนเนี่ยมาแบบแฮปปี้กันบ้างวันนี้ ได้มาดูความแปลกประหลาดของ ลุงดำนะครับ เพื่อนไข่เนี่ยเป็นคนตั้งชื่อให้แกนะครับ แล้ววันนี้ผมมากับเพื่อนผมครับ
สวัสดีครับผมโอไฮโยนะครับ
โอไฮโยนะครับผม ฝากไปกด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามนะครับ ฝากไปกดติดตามให้เพื่อนผมด้วย วันนี้จะพาเขาไปไหน
พาไปดูหอยสังครับ
เจออยู่นะวันเนี้ย
เจอวันนี้ไปเจอมา
แล้วไปดูคลิปอยู่เพื่อน มันแปลกดี
ใช่
เนี่ยกูรีบมาดูเลยวันนี้
เฮ้ยแต่แม่งเจอครั้งแรกจับหอยนะเว้ย ร้อนอย่างกับไฟอะแบบไฟแบบเขาจะแบบ คุณไม่ถูกแบบร้อนมากๆอะพอจับไปแล้ว มันไม่สามารถจับได้เลยอะ
แล้ว กูงงที่ว่าหอย ใจขนาดนี้มันมาอยู่ในป่าแบบนี้ได้ไงวะ
ไม่รู้เหมือนกันเดินไปสะดุดเหมือนกัน
คือมันอยู่ใต้ดิน
คืออยู่ใต้ดินเลยเพื่อนมันแบบมันโผล่มาหน่อยหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เดินผ่านไปแล้วขาดันไปโดนพอดี
ทำไม ลุงคนนั้นเขาเป็นอะไร
เขาโดนขา
มีอะไรนะที่ไปดูคลิปอะคือ หอยติดตัวเขาตลอด
ใช่เนี่ยหอยจะติดตัวเนี่ย
คือเป็นตั้งแต่เกิด
ใช่เอาออกไม่ได้ด้วย
เอาออกไม่ได้ด้วย
ใช่
คือถ้าออกจะมีอันเป็นไปหรือว่า
ไม่
ดึงไม่ออก
อันนี้ไม่แน่ใจไม่ได้ถามเลยนะ
วันนี้จะให้แน่ชัดเลย
ใช่
ก็ผมเองก็คิดว่ามันแปลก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 มากๆจริงๆทุกคน
แปลกตามากอะเกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเจอ
ผม รอช้าไม่ได้
แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างด้วยที่แบบ
อะไร
พิเศษอะ ตอนแรกอะจะไปหาสมุนไพร ใช่ไหมแล้วก็พวกใบเหลียง แต่แม่งเขาอ่านใจเราออกเว้ยเราคิดอะไรอยากทำอะไร เขาเสกมาให้ข้าเลยเว้ยเพื่อน แบบมันต้องไปหาเลยเขาเสกมาให้เลย
ไม่ต้องอธิบายเยอะเดี๋ยวไปดูคลิปวิดีโอกันดีกว่า
ใช่ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ไปครับผม เพื่อนจำทางได้แม่นไหมเพื่อน
กูไม่แน่ใจมากเท่าไหร่เพื่อนวันนั้นเดินไปฟุกเจอ
วันนี้เลยนะ
ใช่แต่ไม่ได้กะอย่างนี้
เดี๋ยวค่อยๆเดินเพื่อนระวังดูตามาตาเรือด้วย เพราะว่าป่าที่นี่มันแปลกเพื่อน
เออ
โอ้มันฝนจะตกนะ
เข้าป่ามาฟ้า
เฮ้ยแต่ตอนเรามาแดดออกแรงเลยนะ
ใช่เปี้ยงตลอด
โอ้ทำไมตอนนี้มัน
แต่ข้ามานี่แดดเปี้ยงอยู่นะเพื่อน
นั่นอะ
ทำไมมากับเองทีไรแม่งฟ้าครึ้มทุกทีเลยวะ
เฮ้ยไม่เกี่ยวคนที่เพื่อน
ไม่เกี่ยวกับเองแม่งจะแบบแต่มาแบบคู่หูดูคู่หูทีไรแม่งฟ้าครึ้มทุกทีเลย
ไม่วันนี้จะพาทุกคนมาดูสิ่งแปลกหรือเปล่ามันถึงได้เป็นอย่างนี้เฮ้ยเดี๋ยวมึงดูต้นไม้ต้นนี้ โคตรแปลกอะต้นเนี้ย นี่ไงเพื่อน มันเป็นไงอ๋อมันโดนเถาวัลย์รัด
เอารัดไง
แปลกแปลกแปลก แล้ว เดี๋ยวทุกคนได้เห็นสิ่งแปลกๆในป่าแห่งนี้แน่นอน
ก็ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะพาไปถูกหรือเปล่า เพราะตอนนั้นก็เดินมั่วเหมือนกันนะเพื่อน
ในตรงนี้นะทุกคนนะผมจะอธิบายทุกคนฟังกันก่อนนะครับเมื่อก่อนนะครับแต่นานมาแล้วนะครับพวกช้างนะครับก็ลงมาที่นี่กันนะครับ เพราะว่าพ่อของผมเป็นคนเล่าให้ผมฟังว่าเจอ พวกเขี้ยวนะครับ พวกฟันช้างนะครับแล้วก็งาช้างพวกนี้หล่นอยู่บริเวณนี้อยู่ แต่พ่อผมบอกว่าน่าจะจมดินไปแล้วเพราะว่าพ่อผมเมื่อก่อนเขาไม่ยุ่งนะครับ เขาจะเหมือนจะปล่อยให้เป็นสิ่งธรรมชาตินะครับ ใช่ทุกคนแต่หายไปแล้วนะครับน่าจะมีคนหยิบไปละ ผมจึงคิดว่าป่าเนี่ยสมัยก่อนที่นี่น่าจะมีอะไรแปลกปลอมเยอะๆมากๆเลย
ตอนนี้ยังแปลก
เฮ้ยแต่ว่า
อะไร
เรา มึงได้ถามเขาลึกๆไหมเพื่อน
ครับ
ลึกๆแล้วคือแบบ ทำไมถึง เขาติดอยู่อย่างนั้นแล้วทำไมพ่อแม่เขาไปไหนทำไมเขา
เขาไม่ได้บอก เขาไม่ ได้เล่ารายละเอียดอะไรเลยเขาบอกแค่ว่าเขาโดนขังมาพันกว่าปีแต่แม่งหูคาดเพี้ยนครับไปบอกหมื่นปีโอ้โหฟังผิด
อ๋อ วันนี้ วันนี้เนี่ยเราได้รู้กันนะทุกคนก็จะถามเขาให้ละเอียดว่า ทำไม เป็นเพราะอะไรทำไมถึงโดนตัดห่างปล่อยวัดมาอย่างนี้อะไรอย่างนี้
เขาบอกโดนหมอผีขังเอาไว้นะ
จะเอาให้ละเอียด
แล้วก็เขาไม่ได้เล่าอะไรอีกมากมายอะ
อาจจะมีอะไรลึกซึ้งกว่านั้นเพื่อน
ถูกปะวะ
จำได้เปล่าเพื่อน
ไปลองไปดูกันน่าจะจำได้อยู่แหละ
จำไม่ได้ก็กลับ
น่าจะจำได้อยู่แหละ
ฟ้าจะตกฝนจะตกกันเนี่ยฟ้าก็ร้องครึ้มเลย ลองตะโกนเรียกดูไหมล่ะ
เดี๋ยวลองเรียกดู ลุงดำครับ น้าดำ น้าหอยจาง
เอาลองเรียกดูเพื่อน
น้าหอยสาง
เขาชื่อนี้เหรอ
เฮ้ยเขาชื่อดำ
อ๋อคือมึงเรียกอย่างนี้
เฮ้ย
เพราะว่าเขามีหอยอยู่ในตัว
ใช่ก็เลยเรียกว่าน้าหอยสังแทน
อ๋อ เข้าใจละเข้าใจละ
แต่เขาจำชื่อตัวเองไม่ได้นะตอนถามชื่อ
อื
เขา
ม
จำอะไรไม่ได้สักอย่างเลย
เออ รอบหน้าถ้าเจออะไรแปลกๆก็มาบอกกันได้นะเพื่อน
ได้เลย ใช่ เจอจังหอยจากตอนที่เจอจังหอยแล้ว
อ่า
แล้วอยู่เป็นคนแบบโคตรปั่นเลยเนี่ย
มึงตกใจไหมตอนนั้น
ฮะ
มึงตกใจไหม
ตกใจ <coughs> จากหอยก็กลายเป็นคนเองแค่เองเคยเจอเวลาเพื่อน
อืมแปลกดี แต่กูคิดว่าเขาน่าจะเป็นแบบนี้ตั้งแต่เกิด
เขาบอกเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ หอยเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิดแล้วแต่ก่อนเขาไม่สามารถเข้าหอย
โอ้
เขาไม่สามารถเข้าหอยได้นะ
อ่า
มันมีเขาบอกมีพวกแบบเล่นวิชาอาคมอะ ทำให้ยัดให้เขาเข้าไปอยู่ในหอย
อืม เดี๋ยวไปให้ถึงก่อน สำคัญมากฟ้ามืดมากเลยเพื่อน ไฟฉายมีแต่ว่ามันมืดมากละ
แต่เรารีบเดินทางกัน
จำได้ไหมเพื่อนสรุป ฟ้าร้องแล้วเพื่อน
ใช่
ฟ้าร้องฟ้าร้อง
ผมสั่งครับ น้าสาง
เฮ้ย เสียงใครเพื่อน
น้าสั่งครับ เขาอยู่ข้างหน้าเพื่อน
เสียงคุ้นมึงมั้งปะล่ะ
คุณใช่เลย อยู่ข้างหน้าเพื่อน
เอาดี
คุณใช่ใช่ใช่
รูปร่างเขาเป็นยังไง
มีคนตัวใหญ่
ไปดูไปดูเร็ว
เป็นคนตัวใหญ่
กูอยากเห็นกูตื่นเต้นมากเพื่อน
เป็นคนตัวใหญ่แล้วมีหอยติดตรงกลาง
เมื่อกี้ได้ยินเสียงเขาแล้วเรียกอีกดิ เอาเรียกอีกดิเพื่อน เขาตอบกลับแล้วเรียกดิ
อาดำครับ
อยู่ไหนวะ
จำผมได้ไหมที่เจอกันเมื่อเช้าอ่ะ ผมไงโอไง จำโอได้ไหมที่เจอเมื่อเช้าอ่ะ
ตึบเลยไอโอ เดี๋ยว เดี๋ยวมึงถือให้กูก่อน มืดว่ะถือนี้
มา
มืดมากเพื่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ถือนี้ รีบ ไม่ใช่ก็
มืดมากเลยนะ
มืด
นี่กี่โมงนะ ตอนนี้กี่โมง
3 โมงจะเข้า4 โมง
นี่นะครับ3 โมงจะเข้า4 โมงนะครับ ฟ้ามืดมากเลยพี่ FC ทุกคนดู
ไป มา
เดินน้ำมาเลย
เดี๋ยวส่องให้ไปนำเลย ไปมึงอะต้องไปทำความหาเขาไม่ใช่ให้กูไปเดี๋ยวเขาแม่งงงอีกทำไง
น้าจำผมได้ไหมเมื่อเช้าอ่ะ ที่ผมเจอกับน้าเมื่อเช้าอ่ะ
เขาจำไม่ได้ดู ใช่เหรอ
จำไม่ได้ยังไง เฮ้ย ทำไมไม่รู้ตัวประหลาดมึงวะ
ไปดูเดี๋ยว ไปดูไปดูไปดู กูตื่นเต้น
เฮ้ย อะไรวะ ฮะ จำผมได้ไหมผมโอเอง
โอ้ยซิดปะ
เฮ้ยชุดเหมือนเดิมทุกอย่างนะ จำผมได้ไหม
เออ
เราจำได้แล้ว
โอ้แล้วใครเนี่ย
ฮะ
นั่นใครวะ
เป็นเพื่อนผมเองครับ
ผมเองผมเองผมเลส
ใช่ครับ
ผมเลสผมเลส
เฮ้ยเพื่อน รอบนี้ผอมวะ แต่เสียรอบนั้นแม่งตัวขนาดนี้นะเว้ย
มึงไปถามเขาดิมึงถามกูจะตอบมึงยังไงเล่า มึงนี่ก็แปลกไว้เพื่อน
น้าดำผมขอ พูดคุยกับน้าดำก่อนสักครู่ได้ไหมครับ
ไหนว่าหอยที่มึงบอก
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูเลย
เดี๋ยวมึงถามเขาที่ทำไมมึงบอกตอนแรกร่างใหญ่
อะไรล่ะ
อยาก รบกวนสอบถามน้าอะไรสักนิดหน่อยได้ไหมครับ
เออ
ทำไมเมื่อเช้าผมมา น้าให้ตัวใหญ่อยู่เลยแล้วทำไมผมพาเพื่อนมาหน้าผอมเลย
ไอ้เข้าไปคุยกับเขาใกล้ๆดิ
ใจหรอก
ฮะ
เพื่อนมึงไปคุยกับเขาใกล้ๆดิ โอ้ยพูดเหมือนกลัวเขาเลย
ข้าเป็นแบบนี้มาเป็นพันปีแล้ว
จริงเหรอนะเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวผอมมา
ในตอนเช้า ตอนเย็นก็จะพร้อม ร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เฮ้ย
มีด้วยเหรอวะ
กูอยากจะเห็นหอย
แต่ในตอนเช้าเนี่ย ข้าเนี่ย จะอ้วนมาก
เหมือนเป็นคนสองร่างเลยนะ สองร่างรวมกันเลย
ก็ประมาณนั้นแหละแก้ไม่หายวะ หาวิธีมาตั้งหลายอย่างแล้ว
นะ นาดำสวัสดีครับ
หวัดดีไอ้น้อง
ผมอยากดูหอยเนี่ยมันเป็นยังไง
หอยขาเลย
รบกวนได้ไหมครับถ้ารบกวนก็ไม่เป็นไรครับนะ
ไม่เอ้ยดูได้ดูได้
ไหนเปิดดูได้ไหม อุ้ย
เป็นไง
มันติดมากับข้าตั้งแต่
ผมขอบันทึกอะไรหน่อยได้ไหมนะ
เด็กแล้ว ฮะ
ผมขอบันทึกอะไรหน่อยได้ไหม
ได้ ข้าให้เจ้าดูได้
เนี่ยนะ
เมื่อเช้าก็ให้โอดูไปแล้ว
อ๋อนี่ติดอยู่ใน นี่ติดอยู่กลางอกเลยเหรอนะ
มันติดมาตั้งนานแล้วแก้ไม่ออก
แต่เมื่อเช้านี้ข้าไม่ได้สอบถามอะไรแบบมากมายเลยนะ
ให้โอดูไปเมื่อเช้าเนี่ยโอยังอึ้งเลย
ผมไม่ใช่มันอึ้งหรอกผมอึ้งจนต้องมาตามมาดูเนี่ย
แปลกเหมือนกันนะ มันติดกับข้ามาตั้งนานแล้ว ข้าอยู่กับมันมาเนี่ยเป็นพันปีแล้วเองเชื่อไหมแต่มันเนี่ย
แต่ที่ แต่ที่
มาเรียกข้าเฉยเลย
ใจผมก็ไม่ได้คิดไง เพราะผมแบบเดินไปเตะสะดุดไง
แต่ที่น่าแปลกไปกว่านั้น เขาแปลกเลยนะ
ข้าอยู่ในหอยนี้มาตั้งนาน
ประเด็นมาบังเอิญข้าไปปลุกเขาเฉยเขาบอก คนอื่นผ่านมาเดินเหยียบเท่าไหร่ก็ไม่มีใครปลุกอ่ะแต่ข้าเดินผ่านมา แบบโอ้โหอธิบายไม่ถูกกับเรื่องอย่างนี้มันซับซ้อนมากอะเพื่อน
แล้วอ้วน ผอมมันเป็นไปได้ไง
เขายังงงอยู่เนี่ยยังงงอยู่เลยอะ
อ้วนเหรอ
ยังหัวตึบอยู่
มันเป็นมา แบบนี้หลายรอบแล้ว ข้าก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร แต่ตอนเช้า
โอ้มันมัวมัวแล้วเนี่ย
นานแล้วนะ เป็นพันปีแล้วไอ้หอยใบนี้เนี่ย
แต่น้าอยู่
ข้าอยู่ในนี่แหละ
แล้วข้างในหอยเนี่ย มันมีอะไรพิเศษเลยเหรอครับผมอยากรู้ว่าข้างในนั้นมันมีอะไรบ้างอะในข้างในหอยเราอะ
เนี่ยนะ
ใช่ครับ
ข้าก็ไม่รู้ แต่ว่าข้าเนี่ยอยู่ในนี่แหละ
แล้วเวลาเดินอะไรอย่างนี้ลำบากไหม
เดินเลย
มันแบบมีแบบว่าลำบาก
เอ็งเคยเจอ หอยทากหรือเปล่า
ครับ
แบบนั้นเลย
ลำบาก
ลำบากมากเลย
ก็ได้อยู่แต่ก็
น้าลองยืนให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ รบกวนหน่อยครับ
ประมาณนี้
อ๋อ โอ้ยลำบาก
เดินช้านี่แหละแต่ก็ เดินได้อยู่เดินไป
อ๋อ ลำบากนะดูเลยนะ
มันติดมาตั้งนานแล้วไอ้เนี่ยไม่รู้จะเอาออกยังไง
แต่
ไม่ต้องเอาออกอะดีแล้วผมว่าเป็นเสน่ห์นะ
ถ้าเราไปจะไปแตะอย่างนี้แตะไม่ได้นะเว้ยเพื่อนแตะดูแล้วร้อนชิบหาย
พวกเองอะแตะแล้วร้อนแต่ข้าเนี่ยแตะได้มันเป็นของข้า
เดี๋ยวไม่เชื่อจะทำให้ดูไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เขาให้แตะเปล่ารบกวนเขาเปล่า
ถ้าเองอยากลองก็ได้มาแตะดู
เอ็งอยากลองแตะไหมอะเพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อนเกรงใจ อันนี้เอารองเท้าให้เขาใส่เหรอเนี่ย
ใช่
ไอ้โอเอามาให้เห็นว่าไม่มีรองเท้า
ผมติดมาสองคู่ไง ถ้าเอารองเท้าแตะมาคู่หนึ่งก็ไม้หอมมาคู่หนึ่งไง
เฮ้ย นกแตกตื่นอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวก็ต้องรีบไปแล้ววะ
นกแตกตื่น
เป็นไรนะ
ฮะ
เป็นไรนะ
กระแตแวะแตกตื่นนะครับ
ไม่รู้วะ
เอาน้าไปไหน
น้าจะไปไหนอะครับ
เดี๋ยวก็ต้องไปแล้ว
น้า
ไปไหน
น้าจะไปไหนอะครับ
ตามไปดิ เอาคุยได้ไหม
เอาน้า
น้า
น้าไปไหนอะครับ
น้ารีบไปไหน
มาเว้ย
น้าจะรีบไปไหน
เฮ้ยค่อยๆตามไป
มาแล้ว
รอดูไปเรื่อยๆเพื่อนไม่ต้องไปรบกวนเขา จะเจอไอ้บอกนะตามไปดูกัน
เอา
ค่อยๆไปดิ
ไม่งงงงง
ค่อยๆค่อยๆเฮ้ย เช็ดแค่แปลกมากนะครับทุกคน
ดูการเดินเขาดูท่าแปลก
เขา มึงเข้าใจไหมว่าเหมือนมีอะไรแบบขวางหน้าอกอะเวลาเดินมันลำบากไงเพื่อน
ไปยืนแบบนี้ น้ารอผมก่อนได้ไหม
โอ้โหทุกคนดูบรรยากาศโดยรอบนะ ตามไปก่อนเลยเพื่อน ตามไปเลย
น้าเขาหายไปไวมากเลยเพื่อน
มึงตามไปเลย มึงตามไปเลย
น้าดำ
เฮ้ยไม่ต้องไปกวนเขาเพื่อนไม่ต้องไปกวนเขา ไม่เป็นไรเพื่อนไม่ต้องไปกวนเขา เราก็ตามเท่าที่ตามได้ถ้าเขาไม่สะดวกก็ นั่นแหละ
น้าดำเขาไปแล้วเพื่อน
เขาน่าจะมีธุระอะไรแหละเพื่อน
ไปแล้ว
เออไม่เป็นไร
ไม่ใช่เขาไปแล้ว
กูได้เจอแล้วเพื่อน แค่นี้กูก็ดีใจมากแล้ว คนเราถ้ามีบุญวาสนาต่อกันเดี๋ยวก็ต้องมาเจอกันอีกแหละเพื่อน
ไม่
เฮ้ยอะไรวะ
หอยของน้าของไง
หรอ
น้าเขากลับเข้าไปอยู่แล้วก็บอกน้าเขาไปแล้ว
ไหนมึงถือดิ
ก็บอกไม่เข้าบอกเองไม่เข้าใจไงเพื่อนเมื่อกี้ โอ้น้าเขาไปแล้วไง
ไม่เอาไงเนี่ย กูว่าไปหาที่เก็บที่ดีๆไหม
ผมเรา ต้องไปหาเก็บที่ดี
เดี๋ยวมันมีคนมาเจอแล้วเหยียบ
แต่ก่อนอื่นนะครับอย่าเอามือไปจับเหมือนผมนะเพราะผมตอนนั้นผมไม่รู้ เราต้องใช้อย่างนี้นะทุกคน เพื่อที่ไม่ให้แบบ ความร้อนของหอยมาโดนมือเรานะครับทุกคน
เดี๋ยวมันแตกนะมึง ผมมีรอยแตกด้วย
เราต้องหาที่เก็บดีๆสักที่หนึ่งนะหาที่อยู่ให้น้าเขาดีๆหน่อย
โอ้มืดจัดเลยนะครับ
ไหนได้ไงลองจับไปเพื่อน
แมวไปดิ ไม่เป็นไรเพื่อน
ไม่ลองจับสักหน่อยเหรอ
มันร้อนมึงบอกมันร้อนมึงจะให้กูจับเพื่อ
ก็อยากให้ลองจับดูไงความร้อนเป็นยังไงไง
กูรู้ความร้อนเป็นยังไง ไปเพื่อนเดี๋ยวฝนมันจะตกกูกลัวว่าเขาจะลำบาก เดี๋ยวเราเก็บไว้สักที่หนึ่งที่คิดว่า
ปลอดภัยที่สุดเอาง่ายๆอ่ะ
ปลอดภัยแล้วก็ล่มแล้วก็หาดูยาก
ใช่แล้วเราต้องหาตัวน้าเขาง่ายๆด้วย
เออแป๊บหนึ่งนะ
โหลครับน้าได้ยินไหมครับ
ไป ฟ้าผ่าแล้วนะ ฟ้าร้องชิบหายเลยเพื่อน นู่นไงเพื่อน ใต้ล่างเนี่ย
ใช่
ใต้ล่างเนี่ยฝนน่าจะไม่โดน เดี๋ยวเอาใบไม้ปงใบไม้ปิดด้วยนะ เฮ้ยเพื่อนกูเจอละก่อนนั้น นู่นเดี๋ยวกูส่องไปนะ นู่นเจอปะ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
เออตรงนั้นน่าจะปลอดภัยนะ
ปลอดภัยสุดแล้ว
แล้วกลิ่นมันเป็นยังไงวะเพื่อน
กินมันเหรอ
กูได้กลิ่นแบบสาบๆนะ
น้ำผมไม่ได้อาบน้ำเปล่า
ฮะปล่อยเขาไป โอ้ยมันมีด้วยเหรอวะ โคตรเท่โคตรแปลกนะครับทุกคน ให้เพื่อนเอาอะไรปิดด้วยนะ
ได้
เฮ้ยเก็บไว้ให้ดีที่สุดนะเพื่อน เพราะเขาจะลำบากอ่ะ
เฮ้ยจับก็จับไม่ได้อีกร้อนมากเลย ผมขออนุญาตปิดนะครับนะ
จำที่ได้นะ
จำได้
ช่วยกันจำนะเพื่อนนะ
จำได้เลย
ตรงนี้นะ ยังไงเพื่อน ร้อยโอ้โหสุดยอดว่ะเพื่อน shake hand หน่อย แม่ง อย่างโดนเลยว่ะเพื่อน
ไม่คิดไม่ฝันไม่คิดไม่ฝันจะได้เจอเหมือนกันนะ
เออมันแปลกจังเว้ยเพื่อนบอกให้
เออแบบ ปาฏิหาริย์ด้วย
เดี๋ยวกูจะหาอะไรแปลกๆที่นี่ก่อน
ไม่คิดว่าจะเจอนะ ในนี้ก็ มาวางก็ได้ใช้ได้นะ
กูว่าตอนแรกน่าจะมีคนนะขังเอาไว้สักทีหนึ่งแล้วทีเนี้ยเพื่อน เกิดพวกฟ้าพวกฝน คือกระหน่ำลงมามันทำให้ดินอ่ะเริ่มเปิดเปิดเปิดเรื่อยๆ
ใช่ตอนน้ำไหลแรงให้เป็นอย่างนั้น
แล้วทีเนี้ย เพราะว่ามึงดูร่องน้ำดิ มันมีอ่ะแล้วทีเนี้ย
ใช่ มันจะเล่าอะไรให้ฟังหนึ่งอย่าง
มึงอาจจะเตะโดนใช่ไหม
ใช่ เฮ้ยจะเล่าเมียจะเล่าให้ฟังนะ แต่น้าเขาบอกว่า คนอื่นมาจับหรือมาทำอะไรอะไม่สามารถปลดปล่อยน้าเขาได้ ต้องเป็นแบบคนที่แบบรู้จักกันมาในชาติปางก่อนน้าเขาบอก
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
ข้าเป็นญาติในชาติปางก่อนของเขาเลยปลดปล่อยเขาได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจริงไหมนะ
กูว่าเขาอยากออกมาพบมึงมากกว่า อยู่ที่ตัวเขาหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันแต่เตะตัวนั้นสะดุดไปทีรู้เลย
เอาเป็นว่า กูได้เจอละเพื่อนถึงแม้ว่ากูไม่ได้รู้เรื่องเขาลึกซึ้งขนาดนั้น
อืม
แต่กูได้เจอละถือว่าเป็นบุญกูมากๆครับเพื่อน
ใช่
นะ
นานๆได้เจอของแบบของแปลกตาทีอะ
เออมันแปลกเพื่อนกูมาป่าแม่งไม่รู้กี่ครั้งแล้วเพื่อนไม่เคยได้เจอเลย
มา ไม่ได้เข้าป่ามานานแล้วได้มาเจอของแปลกๆอะไรอย่างนี้ด้วย
เออแปลกเพื่อนสุดยอดเลย โหแล้วดู จะมืดแล้วด้วยนะครับทุกคนพระอาทิตย์เริ่มจะตกดินแล้วนะครับ
ใช่
นี่นะครับ ฟ้าร้องว่ะ น่าจะปลอดภัยนะลุงดำ ไว้ผมมาเที่ยวหานะครับ รบกวนลุงดำถ้าได้ยินจดจำเสียงผมไว้นะด้วยนะครับ ไว้ผมจะมาเยี่ยมเยียนนะครับ
ผมกลับก่อนนะครับลุงดำสวัสดีครับ
เมีย สวัสดีครับลุงดำ เฮ้ยเขาจะเหงาวะไม่แล้วมั้งอยู่มานานละ
โอ้โหอยู่มานานแล้ว
ปะ โอ้
เขาบอกเขารู้สึกดีนะ ได้ออกมาปลดปล่อยใช้ชีวิตอยู่ข้างนอก
เออว่าแต่เขาอยากกินอะไรเปล่าวะ
อยู่ข้างใน อัดนะ
เพื่อน ลองหาของกินอร่อยอร่อยมาให้เขากินไหม
เดี๋ยวมัน
อย่างหอยนี่ชอบกินอะไรไหม
หอยชอบกินอะไรเหรอ
ต้องคิดแบบพวกหอยอ่ะ
งงอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่ารู้ว่าหอย
โอ้จะมืดละ
ผลไม้นะหอยชอบกินผลไม้ไหม
เอามาดูไหมล่ะ
ลองเอามาดู
แตงโมอย่างนี้ โอ้โหป่าที่นี่ทึบมากๆมืดมากขนาดนี้5 โมงเหรอ4-5 โมงนะ
วันสี่
ตอนนี้ประมาณกี่โมงละ
4 โมงจะ5 โมงฟ้ามืดไวมาก
เออ นั่นน่ะดิ มา เดี๋ยวผมคิดว่าผมเพื่อนโอจะต้องขอตัวลากันไปละ นะทุกคนได้เจอละสมใจอยากละ เดี๋ยวพรุ่งนี้หรือว่าวันที่ผมสะดวกเดี๋ยวมาให้ดูกันอีกนะครับถ้าอยากดูก็คอมเมนต์เข้ามาอยากรู้อะไรคอมเมนต์เข้ามาได้
ถามมาได้เลยครับเดี๋ยวตอบให้หมดเลย
เดี๋ยวผมจัดให้นะฮะ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันบ๊ายบายครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ
สวัสดีครับ